รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาอยู่ที่กระบวนการที่หลายๆ องค์กรยอมรับว่ามันจำเป็นจะต้องมีในกระบวนการของเรานั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการที่ลูกค้าขอให้เราดำเนินการในรูปแบบที่แตกต่างไปนะคะ จากเดิมที่เคยตกลงหรือองค์กรเองนะคะ ต้องการที่จะดำเนินการให้มันแตกต่างไปจากรูปแบบเดิมที่เราตกลงกันไว้ เราจะมีวิธีการเล่ากระบวนการนี้อย่างไรบ้างนะคะ ไปดูตอนนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ค่ะ วันนี้นะคะดิฟจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่ากระบวนการนะคะ ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการค่ะ วันนี้เป็นตอนที่ 19 จ้า ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ปีนี้น่าจะจบนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นการเล่ากระบวนการที่มีชื่อว่าการ change หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ การ change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราอ่านข้อกำหนด IATF 16949 หรือแม้แต่ ISO 9000 เองเนี่ย เราจะเจอคำว่า change อยู่ 3 ข้อกำหนดนะคะ ก็คือ 6.3 ค่ะ ก็คือ 8.3.6 ค่ะ แล้วก็ 8.5.6 ค่ะ 6.3 เป็นการ change แบบ เราเคยทำแบบนี้เขียน procedure แบบนี้แล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ส่วน 836 นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในเคสที่ ลูกค้าให้เราออกแบบสำหรับองค์กรที่มีการออกแบบแล้วเสร็จแล้วลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้แล้วนะเธอเธอเปลี่ยนแปลงแบบให้ฉันหน่อยอ่ะนะคะนั่นคือ 836 ค่ะ ส่วน 856 ก็คือแบบผลิตแล้ว mass production เรียบร้อยแล้ว ขึ้นลายการผลิตเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งองค์กรของเราเองเนี่ยขอเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะมีวิธีการเล่ากระบวนการนี้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องตอบให้ได้ว่าการ change ของเราเนี่ยนะคะ มันอยู่ส่วนไหนของตัวของ business flowchart ของเรานะคะ ดิบใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆ มันก็ไม่ได้ตรงนี้เป๊ะๆนะคะ การ change มันแทรกซึมอยู่แทบทุกกระบวนการของการทำงานของเราเลยก็ได้ อย่างที่บอกว่า change เนี่ยมันต้องมีทั้ง change ในส่วนของการออกแบบ change ทั้งในส่วนของการ mass production change แบบตั้งแต่process การซื้อของหรือว่าอยู่ๆลูกค้าอยากจะ change มาเลย change มาตั้งแต่ลูกค้าสั่งออเดอร์มา โอ้มันมีหลาย change เลยจ้านะคะ ดังนั้นใส่ไว้ก่อนที่ตรงนี้นะคะ เราจะได้เอาไปเชื่อมโยงในการเขียน process approach ของเราได้ ทีนี้ process ของการ change นะคะเป็น COP ค่ะ COP คือ Customer Oriented Process นะคะ เป็นกระบวนการที่มีความเชื่อมโยง แล้วก็เกี่ยวข้องกับลูกค้านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเล่าเรื่องกระบวนการตัวนี้ได้นะคะ เราจะต้องไปรู้จัก tool หรือว่ารู้จักเครื่องมือของการ เครื่องมือสากลนะคะที่เราจะใช้ในการเล่ากระบวนการนี้กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะดิวจะมาพาเพื่อนๆรู้จักกับเครื่องมือตัวนี้ค่ะ มีชื่อว่า turtle diagram นะคะ หรือว่าแผนภูมิเต่านะคะ เป็นเครื่องมือยอดฮิตนะคะ ที่เราใช้ในการเล่าเรื่องกระบวนการนะคะการนะคะเราเขียนกลมๆค่ะกลางตัวเต่านะคะ ตั้งชื่อให้มัน ชื่อของมันก็คือชื่อ process หรือว่าชื่อกระบวนการนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราระบุหน่อยสิคะว่าเต่าของเราจะต้องกินอะไรหรือว่ามีอะไรเป็น input นะคะ หรือว่าปัจจัยนำเข้าในการทำให้เกิด process นี้ค่ะ เมื่อเราใส่ input เรียบร้อยแล้วนะคะ เต่าเราก็ต้องขี้ออกมาค่ะ นั่นก็คือ output ค่ะ แล้วอะไรคะ คือสิ่งที่ได้ออกมาหรือความต้องการจาก process นี้ที่เราต้องการเนี่ยต้องการอะไรนะคะ เสร็จแล้วเราไปเล่าถึง machine เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เราใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไร จากนั้นค่ะข้ามไปในเรื่องของคนค่ะว่าการทำงานกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับบุคลากรกลุ่มไหนนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงคือใส่ competency ให้ดิบด้วยนะคะ ว่าเขาจำเป็นจะต้องมีความรู้ความสามารถอะไรนะคะ จากนั้นไปด้านล่างค่ะ ใส่ document นะคะ หรือว่าเอกสาร procedure work instruction คู่มือที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ ในกรณีที่ดิบไม่รู้จักกระบวนการนี้มาก่อนเลยเนี่ยดิบจะต้องทำยังไงบ้างไปอ่านคู่มือไหนนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คืออะไร เราจะได้แผนภูมิเต่าหรือการเล่าเรื่องกระบวนการของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ หากแม้ว่าเพื่อนๆไปดูในพื้นที่ทำงานของตัวเอง แล้วไม่เจอแผนภูมิเต่านะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ในรูปแบบของ procedure ก็ได้นะคะ เอามาดูแล้วหาดูว่าตรงไหนคือ input output machine นะคะ ที่ใช้เล่าเรื่องกระบวนการนี้นะคะ อย่างในที่นี้ก็คือตรง flow chart เนาะ ตรงไหนคือเอกสารที่เกี่ยวข้องสำหรับกระบวนการนี้นะคะ ในที่นี้ดิมจะมีบาร์ที่ชื่อว่าฟอร์มอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนั้นนะคะ แล้วก็หาว่าเอ๊ะใครเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้นั่นก็คือ man นั่นเองนะคะ แต่อาจจะต้องมีเอกสารอื่นเข้ามาประกอบหรือเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นตัวของ KPI นะคะ ก็เอามาประกอบกันก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยจ้า เพียงแต่ว่าเพื่อนๆหาเจอไหมนะคะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนสำหรับแบบฟอร์มของเพื่อนๆ แต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเขียนในส่วนของกระบวนการนะคะ บอกเล่ากระบวนการ process approach ผ่านในรูปแบบของแผนภูมิเต่านั่นเองค่ะ วันนี้นำเข้าสู่กระบวนการที่มีชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่า change ก่อนอื่นค่ะเพื่อนๆเขียนค่ะ ตรงกลมๆนะคะ กลางตัวเต่าใส่ชื่อให้มันนะคะ ชื่อการเปลี่ยนแปลง ชื่อ change ชื่อ ECN ชื่อ ECI ชื่อ ECR นะคะ ECN คือ Engineering Change Notice นะคะ ก็คือสิ่งที่แบบข้อมูลที่ลูกค้าให้เรามาแจ้งการเปลี่ยนแปลงเนาะ ECI ECR นะคะ Engineering Change Request นะคะ ก็คือสิ่งที่เราแบบร้องขอลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวเราก็เขียนตรงกลางตัวเต่าตั้งชื่อไปว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ เสร็จแล้วเราใส่คำว่า input นะคะ หรือว่าปัจจัยนำเข้าของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ อาจจะเป็นใบ ECN จากลูกค้า ECN หรือว่าการแจ้งการเปลี่ยนแปลงจากซัพพลายเออร์เป็นการแจ้งการเปลี่ยนแปลงจากตัวขององค์กรเองนะคะอ่ะอันนี้เราก็อาจจะเอาข้อมูลพวกนี้เป็นปัจจัยนำเข้าในการทำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำว่า ในส่วนของ เราอาจจะมี log sheet ที่ใช้ control นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยอะไรเข้ามาเปลี่ยนแค่ไหนแจ้งกับลูกค้าแล้วหรือยังทบทวนเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วหรือยังนะคะ เราก็ใส่ log sheet เข้าไปด้วยนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีในเรื่องของแผนงาน การปรับเปลี่ยน การติดตั้ง การใส่ลายเครื่องจักรใหม่ๆนะคะ เราก็ใส่เข้าไปในส่วนของ Input นะคะ ตามความเป็นจริงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีมากกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ตามความเป็นจริงตามหน้างานเลยค่ะ จากนั้นไปที่ Output ค่ะ Output ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังมาว่าจากการทำ process ในส่วนของ ECN Change ของเราเนี่ย เราต้องการอะไรออกมานะคะ ในที่นี้ก็อาจจะเป็นการทบทวนในส่วนของ PPAP file นะคะ เป็นการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงเอกสารที่เกี่ยวข้อง เป็นการดำเนินการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในส่วนของ tool ของเครื่องจักรของการดีไซน์ของ die ของโมทั้งนี้ทั้งนั้นดิบใส่ไปแค่แบบว่า 2 อันเนอะแต่เพื่อนๆสามารถใส่ไปตามหน้างานจริงที่เรากำหนดได้เลยนะคะ หรือว่าหน้างานจริงที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการทำงานของเพื่อนๆนะคะ เมื่อเคลียร์ input process output เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปคิดซิว่าเอ๊ะในการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ย เรามีเครื่องจักรหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของ ในที่นี้ดิฟใส่เป็นคอมพิวเตอร์นะคะปรินเตอร์พวกอีเมล อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะ พวกเว็บไซต์ของลูกค้านะคะ ถ้าเรามีในส่วนของตัวของโปรแกรมที่ใช้ในการ control ตัว ECN ตัวเนี้ยเราก็สามารถดำเนินการได้นะคะ จากนั้นค่ะเราใส่บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้นะคะ ก็จะมีQA อาจจะเป็น QA วิศวกรรมฝ่ายผลิตนะคะต่างๆ นานาดิบใส่เพิ่มนิดนึงค่ะว่า แล้วเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมี competency หรือความรู้ความสามารถอะไรนะคะ เรา กระบวนการอันนี้มันถึงจะเสร็จสมบูรณ์หรือว่าเป็นไปได้อย่างลุล่วงด้วยดีนะคะ อันนี้ดิบใส่ว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง engineering change notice นะคะ ก็คือเฮ้ยทราบสิว่าเวลาลูกค้าแจ้งเปลี่ยนแปลงมาเราต้องดำเนินการอะไร หรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่ลูกค้าเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยมันมีผลกระทบกับกระบวนการอะไรบ้าง หรือว่าขั้นตอนไหนบ้างนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็ข้ามไปด้านล่างค่ะ นั่นก็คือตัวของเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ เราอาจจะองค์กรของเราอาจจะเขียน procedure ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอ่ะพวกแบบ ECN change อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ทั้งภายนอกภายในเข้ามานะคะ เราก็ใส่เลขที่ procedure ตัวนั้นไป หรือบางองค์กรอาจจะไประบุในส่วนของ procedure APQP team นะคะ apqp process แล้วก็ระบุเลขที่ procedure ของ APQP ไปนะคะ ตัวอีกตัวแต่ว่าเพื่อนๆไม่รู้จัก APQP ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้เป็น part ของ IATF 16949 นะคะ ที่พูดเผื่อไว้สำหรับเราที่จะได้มองเห็นภาพรวมใหญ่ๆทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรนะคะ หรือถ้า procedure อีกตัวหนึ่งที่มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการควบคุมอะค่ะเอกสาร procedure ที่มีชื่อว่าการควบคุมเอกสารบันทึกตัวเนี้ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ECN Change เพราะว่าต้อง control drawing รับเข้า drawing อะไรต่างๆ นานานะคะ หรือว่ารับเข้า ECN ขึ้นทะเบียน log sheet นะคะ เราก็สามารถใส่ procedure ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ไปได้ทั้งหมดเลย จากนั้นค่ะสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของเป้าหมายที่เราจะใช้ในกระบวนการนี้หรือว่าใช้วัดผลว่า change ของเราเนี่ย work ไม่ work หรือดีไม่ดีนะคะ เราอันนี้ดิบขออนุญาตเอาตัวอย่างนะคะ คืออย่างนี้ดิบต้องเล่าว่าถ้าเป็น IATF อะค่ะ เราจะกำหนดว่าเวลาที่ลูกค้าเขา change เนี่ย เราต้องดำเนินการแก้ไขเอกสารหรือหมวดต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสารเนี่ย ให้เสร็จภายใน 10 วันทำการนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น part ของ ISO 9000 เนี่ย เราไม่ได้พูดตรงนั้นว่า เฮ้ย เธอจะต้องแก้ไขให้ได้ภายใน 10 วันนะ ไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติอาจคุยใน part ของ IATF เราอาจจะเอาตัวนี้ไปเป็นเป้าหมายอะได้ว่ามีการดำเนินการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์การดำเนินการเปลี่ยนแปลงเอกสารตามระยะเวลาที่กำหนดหรือภายใน 10 วันเนี่ยก็ได้นะคะ หรือว่าการดำเนินงานเปอร์เซ็นต์ความสอดคล้องของการดำเนินงานเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็สามารถวัดเป็นดัชนีชี้วัดได้นะคะ ค่ะนี่คือการเล่าเรื่องกระบวนการการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งนี่บอกเลยว่ามันมีทุกๆองค์กรแหละนะคะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นมั่นคงถาวรตลอดไปลูกค้าให้มาแล้วไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่มีนะ เพียงแต่ว่าบ่อยหรือไม่บ่อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปหัดเขียนในส่วนของ process approach ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวอย่างที่ดิบได้คุยในวันนี้มันเป็นเพียงการยกตัวอย่างจ้า ดังนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกับองค์กรเพื่อนๆเป๊ะ 100%นะคะ ให้ไป apply หรือประยุกต์ใช้ตามหน้างานจริงนะจ๊ะ ไม่สามารถยกไปใช้ซื่อๆดื้อๆแก๊กๆได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ ในส่วนของแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการนะคะ ในตอนที่ 19 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามตอนอื่นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเป็น expert ในการเล่ากระบวนการนะคะ ต้องติดตามชมซีรีส์นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ